สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะพามาดูวิธีการ ใส่แหวนนะครับของเครื่องยนต์การเกษตรนะครับคูโบต้า ET หนึ่งร้อยสิบ นะครับ แหวนที่แถมมากับชุดปลอกสูบนะครับ ก็จะมีทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ จะสังเกตง่ายๆนะครับ ตัวที่เป็นแบบนี้นะครับ จะอยู่ อยู่ด้านล่างสุดนะครับ ก็ดูจากร่องลูกสูบแล้วนะครับ จะอยู่ด้านล่างสุดนะครับ ก็ จะมีตัวหนังสืออยู่ด้านบนนะครับ เสมอนะครับสำหรับการวิธีการใส่ปากแหวนนะครับ ก็เราก็จะใส่นะครับ โดยใช้คีมนะครับ คีมทางนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าไม่มีก็ ลองใช้เทคหาเทคนิคดูนะครับสำหรับเกษตรกรที่ไม่มีนะครับ มันก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมันจะบาดมือหรือไม่ก็จะหักได้นะครับ ทางที่ดีก็หาซื้อนะครับ ราคา ราคาหลักร้อยนะครับ แล้วก็ วิธีวิธีการจะใส่นะครับ แล้วก็ใส่ปากแหวนลงไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็บีบลงนะครับ ตัวนี้ผมจะใส่ตัวล่างก่อนนะครับ ตัวที่สามนะครับ ตัวที่สามจะแตกต่าง จากพวกเลยนะครับ จะมีสีดำนะครับ แล้วจะมีบ่านะครับ บ่าแหวนตรงนี้นะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ สีดำจะมีสองตัวนะครับ แต่ว่าตัวหนึ่งจะมีบ่านะครับ ตัวนี้จะอยู่ตัวที่สามนะครับ เวลาเราถอดมาเราไม่ได้สังเกตนะครับ ไปซื้อมาใหม่ นะครับ แล้วก็ใช้ครีมทางแหวนเหมือนเดิมนะครับ เราก็ค่อยๆทำนะครับ เดี๋ยว อ่า ครับ ตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองจะมีสีดำอีกเหมือนกันนะครับ แต่ว่า จะไม่มีบ่านะครับ ตัวนี้สังเกตง่ายๆจะไม่มีบ่าที่แหวนนะครับ ก็มีตัวหนังสือไว้ด้านบนนะครับ ตัวตัวหนังสือนะครับ จะมีตัวหนังสืออยู่ปากแหวนตรงนี้นะครับ มันก็จะง่ายและสะดวกในการใส่แหวนนะครับ แล้วก็ตัวแรกนะครับ ตัวแรกจะเป็นสีขาวนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ก็คือใส่ เอาตัวหนังสือนะครับ ขึ้นบนนะครับ จะมีตัวหนังสืออยู่ปลายนะครับ ปลายปากแหวนนะครับ ครับก็จะไม่จะไม่อันตรายนะครับ จะไม่บาดมือจะไม่หักนะครับ ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับ วิธีการใส่ปากแหวนนะครับ แล้วก็จะเป็นการใส่สลักนะครับ หรือว่าจะใส่สลักก่อนก็ได้นะครับ ใส่สลักกับก้านก่อนก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกนะครับ ครับ เราก็ใส่สลักเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่บิลล็อกนะครับ ก็สังเกตเช็คให้ละเอียดนะครับ มันจะได้ไม่มีการหลุดนะครับ วิธีการจัดปากแหวนนะครับ <coughs> สังเกตง่ายๆนะครับ ก้านจะมีลูกศรตรงนี้นะครับ <coughs> จนจะอยู่ด้านบนนะครับ หรือว่ารูรับน้ำมันนะครับ อยู่ด้านบนนะครับของ ก้านสูบนะครับ เวลาเราใส่ไปนะครับ เราก็ตัวนี้อยู่ด้านบนนะครับ อันนี้ความเป็น วิธีการจัด แบบส่วนตัวของผมนะครับ ก็ อาจจะไม่เหมือนอาจารย์ท่านใด หรือว่าเหมือนเหมือนช่างท่านใดนะครับ ก็ตามความเข้าใจตามความคิดนะครับ วิธีการจัดปากแหวนนะครับ ของผมนะครับ เพราะว่าผมจะเอาแหวนตัวล่างแหวนน้ำมันนะครับ ไว้ด้านด้านบนนะครับ ด้านบนลูกสูบนะครับ ด้านที่ด้านเดียวที่อยู่กับตัวรูรับน้ำมันหรือว่า mark นะครับ mark กับ mark ชาร์ปก้า mark ชาร์ป mark ก้านนะครับ ก็คือเอาปากแหวนไว้ด้านบนนะครับ แล้วก็ ตัวที่สองนะครับ จะอยู่ด้านเดียวกันนะครับ วิธีการ ทำง่ายๆนะครับ หรือว่าจำง่ายๆสี่กับสองจะอยู่ด้านเดียวกันนะครับ อันนี้ก็อันนี้ส่วนตัวนะครับ ส่วน ตัวผมนะครับที่ทำประจำนะครับ ก็อาจจะ ไม่เหมือนช่างท่านอื่นหรือว่า อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นตัวที่หนึ่งนะครับ กับตัวที่ สามนะครับ ตัวนี้จะอยู่ด้านล่างนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นลูกศรที่ว่าเราจะเวลาประกอบนะครับ จะไว้ด้านบนนะครับ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการใส่ ลูกสูบนะครับ ก็น่าไม่น่าจะมีอะไรมากเวลาใส่ปลอกกับปลอกสูบเราก็ใช้ ปลอกรัดรัดแหวนใส่นะครับ มันก็จะไม่ยากนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับที่อยู่กับข้อเวียงเอ้ยอยู่กับก้านนะครับ กับข้อ กับชาร์ปนะครับ เวลาเราไปเลือกซื้อชาร์ปนะครับ สมมุติเราเอ่อเราไปซื้อเครื่องเก่าเข้ามานะครับ เราถอดแล้วไม่ได้ดูนะครับ วิธีการดูว่าชาร์ปของเราเบอร์อะไรนะครับ มันจะมีเบอร์บอกที่ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ จะเขียนว่าคูโบต้านะครับ เอส ที ดี คือ standard นะครับ ถ้าเป็นไซส์ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดศูนย์สอง ศูนย์จุด ห้าศูนย์ อะไรเงี้ยนี่ครับ จะมีบอกด้านด้านอยู่ด้าน ด้านชาร์ปนะครับ นี่นะครับ อาจจะกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะครับ ก็ บางครั้งเราเข้าไปซื้อนะครับ บางครั้งรถ เราซื้อต่อเข้ามาเขาเคยมีการเจียข้อนะครับ เราก็ต้องใช้เบอร์ชาร์ปที่หนาขึ้นนะครับ อย่างตอนนี้มีการสึกหรอนะครับ ก็จะทำการเปลี่ยนด้วยนะครับรอย ชาร์ปกระเทาะออกนะครับ เวลาเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนทั้งคู่นะครับ เปลี่ยนทั้งคู่เลยนะครับ ครับ เวลาใส่นะครับ มันจะมีลูกศรเหมือนกันนะครับ ลูกศรนะครับ มีทั้งกับก้านและก็ตัวประกับก้านนะครับ ต้องอยู่ด้านเดียวกันนะครับ หรือไม่สังเกตก็ได้นะครับ ปากตัวบนนะครับ ปากที่มีร่องจะอยู่ด้านเดียวกันนะครับ ของ อี ที นะครับ ตัวนี้ อี ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ครับสำหรับการใส่แหวนนะครับใส่แหวนใส่จัดปากแหวนลูกสูบนะครับของเครื่อง อี ที ก็น่าจะไม่มีอะไรมากนะครับ ผมก็จะขอจบคลิปนะครับ ไว้เพียงแค่นี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเกษตรกรนักเรียนนักศึกษานะครับ เอาไป ปรับใช้นะครับหรือว่าเอาพอมีเครื่องมือถอดประกอบเองนะครับก็สามารถดูคลิปนี้น่าจะประกอบเองได้นะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ ช่อง YouTube ด้วยนะครับ ฝากกดแชร์แบ่งปันความรู้นะครับให้เกษตรกรด้วยนะครับ ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ